<laughs> เอาเข้าไป
ก็บอกแล้วไม่ต้องนอนไม่ต้องนอน
ฝึกวิชาด้วยปนกับ
เฮ้ยแต่มัน
ช่วงตรุษจีน
ดูแล้วสนุกนะทุกคนมาไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบค่อยๆ
นี่ จอกล้องก็อยู่ตรงนี้
อ้าวเหมือนกลางวันเลยเนี่ยสว่างมาก
อ้าว ใช่ มาดูกันแล้ว โอ้โห
สองไมค์เลย
เต็มที่เต็มที่ได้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 ไม้นี้ก็ได้ไม้นี้ก็ได้
ได้ไหมใช่ไหม เพราะว่าที่บ้านทาง บ้านได้ยินที่นี่ก็ได้ยินไปด้วยนะครับ
ซินเจียกันก่อน
อ่ะ กินเจอยู่อีกแล้วเหรอไม่ละแต่ว่าก็มันหมดไม่ไปแล้วนะ
อ่า
พรุ่งนี้ตื่นเช้ามา
ค่ะถึงจะเป็น
ก็เป็นวัน
วันเที่ยว
ชิวอีก
อ่า
วันที่หนึ่ง คือเขานับทางจันทรคติ วันนี้คือแรม15ค่ำ
อืม ค่ะ
นะพรุ่งนี้คือขึ้น1ค่ำก็คือวันที่หนึ่งเขาเรียกวันที่หนึ่งเดือนหนึ่ง
อืม อืม
อันนี้ทาง จันทรคติ
ค่ะ
แต่ทางสากล
อืม
นะบางมันก็จะมีบางกลุ่มที่เขาใช้สากล ทางสากลเนี่ย วันที่เปลี่ยนราศีคือวันที่4 กุมภา
เป็นทุกปีเขายึดตามหลักสากลให้รู้ไว้
มันจะได้เป็นมาตรฐาน
อ่าอ่า
4 กุมภา
ค่ะ
เขาเรียกลิบชุง
อืม
วันดอกไม่ใช่ไม่เรียกลิบชุงเขาเรียกวันเปลี่ยนฤดูนั่นแหละ
อ่าอ่านั่นแหละอ่า ก็คือแต่สมมุติว่าถ้าตามหลักฮวงจุ้ยของท่านอาจารย์แล้ว
ของช่วยเราก็ เนี่ย
ก็ต้องดูทุกวันตรุษจีนอ่า
ถูกแต่ว่าของเรามันไม่ได้ขีดเส้นแบ่งแบบนี้
อืม
ของเรามันเป็นเหมือนกับพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกเพราะฉะนั้นมันจะมีปนกัน
อ่า ค่ะ
ของเราอย่างปีกระต่ายเนี่ยเข้ามาก็ประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์แล้ว
อ่า
ก็เข้าเขตของปีกระต่ายมาแล้วนะ
เออก็อย่างที่บอกว่าพอดีบางทีลูกศิษย์เนี่ยพอเข้ามาเรียนฮวงจุ้ยแล้วสมมติบางคนบอกอุ้ยหนูเกิดวันที่4 กุมภาเลย ในปีนั้นแสดงว่ามันหนูเป็นคนราศีใหม่แล้วใช่ไหมอันนี้ก็คือต้องบอกว่าคุณต้องย้อนกลับไปดูปฏิทินพันปี
ไม่ ย้อนกลับไปดูว่าตรุษจีน ปฏิทิน100 ปี
<laughs> เออ
เดี๋ยวนี้อากูเขามีหมดละเราก็ปฏิทิน100 ปีเราก็ดูว่า
เออในปีนั้น ตรุษจีน
ปีนั้น ตกใจหมดเลย
มันคือวันที่เท่าไหร่
ใช่ใช่
สมมุติว่าถ้าตรุษจีนมันก่อนวันที่4นั่นหมายคุณว่าความว่าคุณก็คือเป็นราศีใหม่แล้ว
ถูก
แต่ถ้าเกิดว่าในปีที่คุณเกิดมันไม่ใช่วันที่4แต่มันคือวันที่20วันที่4คุณก็ยังเป็นราศีเก่าอยู่
ใช่ ถูกครับถูกเรานับวันตรุษจีนเป็นหลักวันชิวอีกเป็นหลักนะครับ
อ่า ค่ะ ค่ะอืม
อันนี้คือกฎกติกาที่เราใช้กัน
จ้า อ่า
ก็จะเข้าสู่ปีกระต่าย
อืมอืม
เนี่ย นะเนี่ย
ใกล้ละใกล้แล้วโอ้ยใกล้ละ
ใกล้ละใกล้ละเดี๋ยวพอเที่ยงคืนปุ๊บแปลงร่างเป็นกระต่าย
ก็จะแปลงร่าง แปลงร่างเป็นกระต่ายแล้วอ่ะแล้วสมมุติว่าพอเข้าปีกระต่ายปุ๊บในทางฮวงจุ้ยเราเนี่ยนอกจากจะต้องโอเคมีการวางเคล็ดนู่นนี่นั่นเดี๋ยวเชิญนะคะ
นะ
ยังต้องจัดรายการต่อเหรอคะ
ฮะฮะ
ก็ไม่ได้ก็คุยไปเรื่อยๆก็อยู่แถวนี้แหละ
แจก กุญแจก่อน
อ่ะสวัสดี
มี วันนี้อ๋อเดี๋ยวคุณค่อยไปร่วม
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวมาเดี๋ยว
กันตอน 1:30
พี่นุ่น
โอ้โหนี่กูว่าชุดคืนนี้กินกันไม่ลงละ
ไม่โอ้ชุด
นะ
คืนนี้ไม่ได้ชุดใหญ่
คืนนี้ไม่ชุดใหญ่
ก็บอกก็หนูถึงถามป่าแล้วว่างานไม่ใหญ่ใช่ไหมวิ
ไม่ไรไม่ไร
ก็ไม่ใหญ่ไงงานไม่ใหญ่แต่เลือกซื้อชุดมาประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วอ่ะคิดดูดิแขวนเต็มบ้านหมดแล้วแดงไปในเต็ม
งานไม่ใหญ่
เอ
บ้านหมดแล้ว
อ
เลือกไม่ถูก
เออ
เวอร์จริงๆ
อันนี้
เดี๋ยวไปลุ้นกัน
ไปอ่ะเมื่อกี้กำลังจะบอกว่าสมมุติว่าพอเข้าสู่ตรุษจีนเข้าปีใหม่แล้วคืนนี้พรุ่งนี้ปุ๊บลูกศิษย์บอกว่าเฮ้ยมีเคล็ดอะไรที่แบบว่าจะพกนะแนะนำหน่อยพกแบบติดตัว ครับ
ก็มาตรฐานก็ที่เราพบกันนะผีซิ่ว
อ่า อ่า
ชะเอมอันนี้คือมาตรฐานแล้ว
อืม
ทีนี้มีอยู่อย่างหนึ่งที่ในทางฮวงจุ้ยของอาจารย์ที่เราใช้ก็คือ
อืม
ปกติเราก็จะใช้ปีที่เขาเรียกว่าปีฮะ
หรือปีเพื่อนกัน
ปีเพื่อนกันปีนี้
ฉันเป็นเพื่อนกับเธอนะ
เป็นเพื่อนกับปีหมา
ถูกต้อง
ใช่ไหม
เออ
ปีกระต่ายเนี่ยเป็นฮะกับหมา
ถูก
เพราะฉะนั้นให้เราเนี่ยไม่รู้เราจะราศีอะไรก็ช่างเลย
ถูก
เราพกหมาไว้ก่อน
ก็จริงๆท่านอาจารย์ก็จะมีเคสแล้วก็โมไว้ให้เรียบร้อยแล้วคุณก็มาหาเลือกดูเอาจะเป็นหยก
เป็นหยกเป็น
เป็นหมาหยก
หมาหยกเป็นจี้
เป็นจี้
เป็นที่เอาไว้ห้อยเล็กๆเนี่ยห้อยได้จะผูกกระเป๋าได้นะแต่ไม่ต้องเอาไว้ในปาก
เออ อ่า อมเลยเหรอ
พกหมาไว้ในปากนะ
ที่ เลี้ยงหมาไว้ในปากไม่ได้
อ่า
ห้าม
อ่า
หมาในปากห้ามพก
แต่ถ้าเกิดว่าใครบอกว่าอุ๊ยฉันเรียนฮวงจุ้ยมาพอดีฉันเป็นคนเกิดราศีปีมังกรฉันชงกับหมาฉันพกหมาไม่ได้ไหม
จริงๆมันได้นะแต่ว่าถ้าคุณคิดมากถ้าคุณกังวลก็ไม่ต้องพก
มันไม่เกี่ยวกัน เออแต่จริงๆทำเนียนไว้เถอะคุณทำเนียนไว้เพราะว่าปีนี้กระต่ายดุ
ใช่ไหมคือ ดู
แล้วแรงกว่าเพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นเพื่อนกับหมาพอกระต่ายกำลังจะขย้ำอ้าวเพื่อนเราเราไม่ทำเพื่อน
ครับ
เออ
<laughs> นึกว่าเพื่อนกันเอาหนักๆหน่อย
เออ special พิเศษยิ่งกว่าเดิมอะไรอย่างงี้ไม่ใช่
นั่นแหละก็เหมือนกับว่าให้เป็นพวกเดียวกันนะครับแล้วก็อะไรที่มันหนักมันก็จะเป็นเบาแค่นั้นเอง
อ่า อือหือ
แต่ก็คือเราก็ต้องพกติดตัวไงปัญหาคือพกติดตัวแต่เวลาไอ้มันมีเรื่องเนี่ยมันจะมักเป็นเวลาที่เราไม่ได้พกติดตัว
ใช่ เผลอนิดเดียว
เผลอนั่นแหละ
อาบน้ำ
นั่นแหละ
เอาลองคิดดูบางทีอาบน้ำใครจะไปคิดว่าเอาก็ถอดไว้สิจะเอามาอาบน้ำได้ไง
ใช่ใช่
จ้าพอถอดปุ๊บลื่นล้มหัวแตกเลยในห้องน้ำ
ลื่นลง อันนี้ก็เรียกว่าชงนะ
อืม
เอาละทั้งหมดทั้งมวลนะ
ค่ะ
รู้เพื่อ อาจารย์ใช้คำว่า อะไรนะให้ตระหนักใช่ไหมแต่อย่าตระหนก
ใช่ใช่ เออ
ให้รู้ไว้แล้วก็เข้าใจแล้วก็ปรับปรุงแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้น
คือ อย่างที่บอกว่าพอเรารู้เรื่องฮวงจุ้ยแล้วอ่ะเราจะสามารถ บรรเทาหรือหลีกเลี่ยง
เราควบคุมได้เราควบคุมชีวิตเราได้
ใช่ ค่ะอืม
เราก็อย่างเงี้ยอย่างในบ้านเราตั้ง12ราศีอย่างเงี้ยมันก็โอเค
จบ
เราเวลาเราเข้าไปในบ้านแล้วมันก็ไม่ชงละ
เออ เออ
มันก็มีตัวช่วยเยอะ
นี่รู้ป่ะหนูนะแต่ก่อนเนี่ยถึงขั้นดูเวลาว่าเวลาไหนที่มันชงกับเราด้วย
ไอ้นั้นเรียนใหม่ๆไง
เออ
พอเรียนใหม่ก็เป็นแบบนี้แหละทุกคน
เป็นกระต่ายใช่ไหมเวลาชงมันชงกับไก่ใช่ป่ะช่วงเวลาไก่มัน5
เออ เออ
โมงเย็นถึงทุ่มหนึ่งใช่ป่ะ
ไม่ทำอะไรนอนอย่างเดียว
<laughs> ข้าวยังไม่กินเลยกลัวเข้าครัวไปแล้วเดี๋ยวซ่อมตำ
เออ เดี๋ยว <laughs> นะ
ซ่อมบาท
น้ำมันลวกนะไฟน้ำร้อนลวก
เออก็ไม่ใช่ขนาดนั้นป่ะ
ก็อย่างที่บอกว่าอย่าไปคิดเยอะอย่าไปคิดเยอะแล้วก็รู้อ่ะรู้ก็คือรู้มีสติ
เออ อืม
อย่างที่บอกนะพอเรายิ่งกังวลยิ่งเกิด
ป๋าเคยบอกมันดึงดูด
มันดึงดูดจริงๆมันเป็นดึงดูดจริงๆนั่นแหละเหมือนบอกว่าไงว่าเล่นสกีแล้วคิดว่ามันจะชนมันก็จะชน
อืมจริงๆเออ
แต่ถ้าเพราะว่าอะไรเพราะว่าจิตใต้สำนึกเรามันจะไปมองหาแต่เหตุ
อืมอืม
นะแต่ถ้าเรามองหาแต่ทางรอดอย่างเงี้ยรู้เพื่อหาทางรอดมันก็จะรอด
อืม
นะครับ
FC คอมเมนต์เข้ามาไงว่า
นี่สนุกมากนะคืนนี้เขาฝึกกัน4วิชาเลยนะ
60 ตัว
ตีกันน่าดูเลยเนี่ย
เนี่ยสี่วิชาให้คือเรามาให้ดูหน้าล็อบบี้ให้เห็นบรรยากาศ
นะ โอ้โหเยอะแยะมากเลย
ทีเนี้ย เรายังไม่ได้ไปในส่วนตรงที่อาบน้ำนั่นก็คือ
อาบน้ำ เราไม่ค่อยไปเดี๋ยวนี้ตรงนั้นสัญญาณไม่ค่อยดี
สัญญาณไม่ค่อยดีเพราะฉะนั้นเราก็จะมาให้เห็นชัดๆตรงนี้แล้วก็ตรงนี้สว่าง
ก็เละอะเละเปียก
ถึงกับสั่นนะจ๊ะถึงก็โอ้
ถึงก็สั่นดินี่ไงหนาวมาเปียกมาแล้วเปียกมาแล้วก็มาเหยียบเละหมดแล้ว
ย เออเออ อ่ะเดี๋ยวเอาฝั่งนี้กับฝั่งนี้ก่อนอ่ะฝั่งเนี้ยก็คือเป็นวิชาสุดท้าย
นะ เอาเริ่ม ใช่เริ่มต้นไหว้ครูก่อนเริ่มต้นไหว้ครูก่อนนี่เริ่มต้นไหว้ครู
<laughs> เอาเริ่มต้นไหว้ครูกันนะจ๊ะ
ไหว้ครูกันทางนู้นเหรอไหว้ครู
โน่นไหว้ครูอยู่ทางโน้น
โน่นไหว้ครูไหว้สมเด็จองค์ปฐมนะพระวิสุทธิเทพนะ
ค่ะ อ่าอ่า
นี่เป็นเจ้าของวิชามหาเบาเพื่อทุกครั้งเวลาเรามีฝึกมหาเบาก็ต้องอัญเชิญ
อืม
สมเด็จองค์ปฐมมาด้วยแล้ววันนี้
ค่ะ
ก็มีอาบน้ำมนต์อิสาสยะนะก็มีแผ่นครู
อือฮึ
ทั้ง 10นะครับ
ค่ะ อืม
เราไหว้ครูกันก่อนพอไหว้เสร็จปุ๊บเราก็เดินไปอาบน้ำมนต์
ไปทางน้ำประตูเมืองด้านนู้น
ใช่ใช่
ค่ะอ่า
จริงๆจะทำเป็นฝักบัวแต่ป๋าว่ามันไม่คลาสสิกเนี่ย คือ
อย่างนั้นแหละดีแล้วตักอาบ
คนมันไม่เยอะมากไงก็เอาแบบเนี้ยสนุกดี
เออ ใช่ คือปกติเราก็จะชินกับการหิ้วกระเป๋งไป
ชิน ที่ก็เปล่งไปของใครของมันนะ
เออแล้วก็ใช้ขันน่ะลาด
ทีนี้น้ำมนต์เนี่ยก็เป็นน้ำมนต์อิสาสยะแล้วก็ผสมด้วย
ค่ะ อืม
น้ำมนต์ อโหสิกรรมนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องสวดอะไรแค่ภาวนาในใจ
อืม
นะขออำนาจหลวงปู่ใหญ่ช่วยอโหสิกรรมนะครับ
อย่างเงี้ย อ่า
แล้วก็เวลาลาดก็อโหสิกรรมอโหสิกรรมไปเรื่อยๆจนอาบน้ำมนต์หมดนะครับ
อืม ค่ะ
ก็จะหมดแล้วทีนี้เสร็จปุ๊บ กรรมหมดแล้ว
หมดแล้ว
ก็มาทางนี้
นี่ดูสภาพ
ก็มาเจอมหาเบา
อันนี้ดูบรรยากาศคนที่ หมดกรรมกันแล้ว
ก็มาเจอมหาเบา
ที่สั่นนี่คือปลื้มปิติ
นะไม่ใช่หนาว
<laughs> เห็นไหมใครบอกว่าร้อนแล้ววิไม่เลยนะถ้าที่นี่
นี่ที่นี่หนาวอยู่นะ ไม่ต้องแบบป๋าผมบอกเรา พี่น้องกันก็ค่อยๆไม่ต้องรีบทำไปเรื่อยๆมีเวลาเยอะๆ
มีเวลาให้คุณอ่ะเยอะมาก
นะ
อ่าฮะ
อ่ะทีนี้พอเจิมกันเสร็จเรียบร้อยก็มาอีกมุมหนึ่ง ก็มาดื่มน้ำมนต์นะอันนี้น้ำมนต์อิสาสายะละ
ค่ะ นี่อันนี้เป็น ค่ะ
เป็นยาครูนะครับ
อันนี้ตัวแห้งกันแล้วนี่
มันมาดอะ
กลับไปเปลี่ยนเสื้อผ้ามาแล้ว
มันจริงๆมันไม่มีลำดับหรอก
<laughs> เออ
จะไหว้ครูเสร็จกินน้ำมนต์กินน้ำมนต์ไปอาบน้ำมนต์อาบน้ำมนต์เสร็จมาเจิมก็ได้ไม่ได้
เพราะยังไงก็อยู่ในสี่วิชานี้
นั่นแหละนะแต่ว่านี่ป๋าบอกให้ก็คือที่มันพิเศษก็คือยาครูชุดเนี้ย
เออ อืม
นะที่ท่านอาจารย์เอามาให้เราฝึกในส่วนของมหายาครูอิสาสายะเนี่ย
ค่ะ
อันนี้เป็นยาเขาเรียกถ้าคนเหนือเขาเรียกยาเก๋าคือยาตั้งต้นแต่เดิมโบราณ
อืม ค่ะ
ของโบราณที่ท่านอาจารย์มี
อืม
แล้วพอมันเป็นยาโบราณเนี่ยมันก็ตกทอดกันมามีชิ้นเดียว นะ ท่านถ้าเวลาเขาขยายวิชาเขาก็จะเอายาชิ้นนี้ไปเป็นต้นแบบ แล้วก็เอาผงยา
อ่า ถึงจะ ขยายไปได้
เอามาเพื่อขยายเหมือนขยายน้ำมนต์
อืมอืมอืม
นะเนี่ยทีนี้เนี่ย ก็คือขยายไปแล้วแต่ว่าเหลือองค์ที่เป็นต้นแบบมันก็มีแบบโหบางแล้วเหลือนิดเดียวแล้ว
อ่า
เนี่ยถ้าอาจารย์เอาไว้ฝึก
พอถูกแบ่งไปอืม
เนี่ยถ้าอาจารย์เอาชิ้นเนี่ยของท่านอาจารย์เนี่ยเอามาให้ฝึก
ที่ต้องบอกว่าของรักของห่วงเลยนะเนี่ยป๋า
นั่นแหละของ
คือถ้าหมดแล้วคือหมดเลยนะ
หมดเลยใช่ที่เหลือทีนี้ถ้าหมดนี่ต่อไปก็เป็นรุ่นลูกแล้วไง
อืมอืมอืม
เนี่ยอย่างที่ป๋าฝึกที่ป๋ามาโม้ให้ฟังในของป๋ายังฝึกรุ่นลูกนะ รุ่นที่ขยายมาแล้วยังมีฤทธิ์มากขนาดนี้ทีนี้
อืมอืม
ถ้าเป็นของโบราณที่สร้างไว้เนี่ยโดยครูบาอาจารย์แต่โบราณเนี่ยนะมันก็จะยิ่ง
อ่า อ่า
ขลังมากขึ้น
ฤทธิ์ของอิสาสยะ
ได้ก็จะยิ่งมากขึ้น
เป็นยังไงฤทธิ์
สำเร็จทุกประการนึกอะไรก็ได้นะ
คิดอะไรก็สำเร็จ ที่ถูกที่ควร
มันมีเคล็ดลับอีกอันหนึ่งนะ
อ่า
คนที่กินไปแล้วก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวไว้ครั้งหน้า
<laughs>
นะก็คือ
อ่ะ
มันมียาคูอยู่ตัวเดียวที่ต้องทำแบบนี้นะอิสระคือต้องเอามาเทิร์นหัว
ค่ะ
เวลาจะเคยไหมเคยเห็นเวลาอาจารย์ไหว้ไหม
ใช่
ต้องเอามาพนมเอาเหนือหัว
อืม
แล้วก็อธิษฐานขอให้สำเร็จทุกประการ
อืมจริงๆวันก่อนท่านอาจารย์ก็กล่าวไว้เช่นนี้
ใช่ใช่
ก็คืออย่างนี้นะ
เอามาจบเหนือหัว
อืม
แล้วก็ค่อยกิน
เหนือสุดสูงสุดอย่างนี้ขนาดนี้
ใช่ใช่ ใช่ทีนี้ถ้าโบราณก็ต้องนั่งเหมือนหลวงพ่อคูณนะนั่งยองๆแล้วก็
อ่า ใช่แล้วก็ไหว้อย่างนี้ไง
นั่นแหละ
อ่า
เวลาเราฝึกวิชา
เดี๋ยวกำลังสวดกันแล้วใครจะกินนะเผื่อ
เพื่อ
ฟังเราอยู่เขาจะได้ลงนะ
ไม่ได้ไม่มีเขา
<laughs>
concentrate กับบทสวดมากเมื่อกี้ป๋าลองดูแล้ว
อ๋อเหรอเหรอ
เหมือนสอบข้อสอบเข้ามหาลัยเลย
เออเออเออ
จดจ่อมากเลย
อ่ะก็ถ้าใครยังไม่ได้กินแล้วดูไลฟ์อยู่นี่นะสมมติว่าพอมาสวดแล้วกำลังจะกินนะนั่งลงแล้วก็ turn
โอ้ไม่ต้อง <laughs> เดี๋ยว
เดี๋ยวเสียสมาธิเอาเราไม่กวนเขาเราก็ให้เห็นภาพบรรยากาศ
นะ วันนี้ เนื่องจากว่า ประชากรเยอะแยะเกินไปนะเราก็เลยไม่ได้จับรางวัล
อ๋อ
นะเดี๋ยวจะให้เฉพาะคนที่พักก็คนที่นอนเต็นท์ก็เสียใจ
โอเค
เพราะฉะนั้นไม่ให้เลยทั้งคู่
ก็เดี๋ยวไปได้ของที่มีค่าอีกอย่างหนึ่งทุกคนก็คือตอนที่
ยาคู
ว่าเวลาครูด้วยนั่นด้วยแล้วก็ไหว้
มีอันนี้ ให้
ให้แล้วใช่ไหม
มหาจินดามณีให้ไปแล้วทุกคนก็เตรียมกินไปแล้ว
อันนั้นก็พิเศษแล้วแล้วก็พิเศษอีกไหนจะเดี๋ยวไปไหว้ไฉสิงเอี๊ยะก็ได้ส้มอีก
ใช่ใช่ ดูคลิปไหม
ดูเอามาดูเอามาดู
ดูนะ นี่ เดี๋ยวหาว่ามันไม่จริง นี่
มา บรรยายสิบรรยาย
เมื่อตอนเย็นนะท่านอาจารย์ก็มาทำพิธีอธิษฐานให้นะ อธิษฐานอันนี้ขนมเทียนเดี๋ยวเราจะให้คนละหนึ่งลูก ไม่ใช่ไก่กาไม่ได้ซื้อไปเรื่อยนะอันนี้ต้องสั่งทำพิเศษ อร่อยมาก
อืม ค่ะ
เมื่อกี้อาจารย์ให้ชิม
เดี๋ยวฟังเดี๋ยวดูอีกรอบหนึ่งเอาแบบว่ากล้องหน้าให้เห็นชัดๆนี่
เนี่ย
นะ
นี่ก่อนจะมาแจกนี่อาจารย์ให้ชิมแล้วนะเมื่อกี้ให้ทีมงานชิม เมื่อกี้ชิมไป5 ลูก ข้าวเย็นไม่ต้องกินละ
ที่ชิมไป5 ลูกนี่คือหิวหรือเปล่า
ไม่อร่อยอร่อย
อร่อยจริง
อร่อยจริง
อร่อยจริงจัง
นี่เสกไว้แล้วนะ
นี่
มีพูดด้วยนะรวย
อ้าวรวยเนี่ย
นั่นแหละ
ที่เห็นตามนี้เอ๊ะแล้วก็เห็นมีรูปนะที่ป๋า ถ่ายไว้ก็คือ
อันนี้ปีกระต่ายไง ก็เอามา
นี่ก็คือตรง
นี่ แมสคอตที่ประจำล็อบบี้เราใครมาก็มาถ่ายรูปได้นะ
ในล็อบบี้นั่นแหละนี่แหละนี่แหละ เข้าสู่ปีกระต่ายแล้วแล้วก็เห็นว่าเมื่อเย็นท่านอาจารย์ มาทำพิธี อะไรไว้ให้ไหม
มาอันนี้แจกอั่งเปาให้น้องๆที่ล็อบบี้เขาทำงานเหนื่อยแล้วมาแจกอั่งเปา
อ๋อ นี่กระต่ายหรือไอรอนแมนเนี่ย
กระต่าย ตาแบ๊วเชียงดูดิ
เออ
แต่ที่ไปทำให้คือไปเสกส้มให้
แต่ง
ที่ตรงเทพเจ้านะพอดีป๋าไม่ได้ถ่ายไว้เพราะว่าป๋ามัวแต่จัดของ
ค่ะ ก็ ดูได้ในฮวงจุ้ยรับอรุณเดี๋ยวจะตาโตจะประมวลภาพทั้งตั้งแต่ตอนที่ท่านอาจารย์ไปเสกไปไหว้ตรงหน้าไฉสิงเอียะแล้วก็ในค่ำคืนนี้ตอนตีหนึ่งเผื่อใครหลับไปแล้วแล้วก็ตัดต่อทันทีเลยนะเพื่อที่จะให้เป็นรับอรุณ
ใช่ใช่ น่ะ ลง รับอรุณตอนเช้านะ
ไม่ต้องนอนกัน
อาจารย์บอกว่าอาจารย์ใช้อะไรนะวิชา วาจาทิพย์
ปากทิพย์
ปากทิพย์ตอนแรกฟังเป็นไรแล้วตาโตฟังเป็นไร
ใช่ บาดพิษ
<laughs> ปากพิษ
ปราบพิษอะไรคือปราบแต่ตัวก็เข้าใจว่าเหมือนกับ
ไม่ใช่
ปราบพิษร้าย
ปากทิพย์
ที่แท้คือปากก็คือเนี่ยปากที่ใช้พูด
ก็เหมือนกับว่าไปเจรจากับอากงไว้ก่อนว่า
แล้วก็เป็นพิษ
ขอให้อากงเนี่ยให้พรลูกหลานที่คืนนี้มาไหว้ทุกคนเนี่ยกลับไปแล้วก็ประสบความสำเร็จโชคดีมั่งคั่งร่ำรวยทุกคน
อ่า เหมือนฝากฝังเลยอ่ะโอ้ฝากลูกศิษย์ไว้ว่า
อาจารย์ก็บอกไว้ฝากไว้ ก็ ตัวเองไม่ได้อยู่ก็มาฝากไว้ให้นั่นแหละ
อ่าฮะ
นะ
อืม
ก็เราก็จะไปไหว้กันนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวคนที่อยู่ที่นี่ก็ฟังไว้ด้วยก็คือ ประมาณเที่ยงคืน45เราก็จะทยอยเดินกันไป
เดินไปกันละกันจะได้ไม่ดูวุ่นวายค่ะ
แล้วก็ไปรวมกันที่หน้าบ้านอัญมณีนะประมาณตีหนึ่ง เราจะเริ่มไหว้กันประมาณตี 1:15
ตามฤกษ์เป๊ะ
ตามเลิกนะ
อ่า
แล้วก็ใครมีของที่จะเอามาเองเนี่ยจะมีส้มมีช็อกโกแลตมีอะไรเนี่ยก็เตรียมไปนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ป๋าอยากให้มีภาชนะไปด้วย อาจจะมีจานมีถาดเล็กๆไปนะมีถุงใส่ไปแล้วก็เอาไปวางรวมกัน
อ่า
แต่ว่าควรจะจำด้วยนะของใคร
เขียนชื่อไว้สิ
เขียนชื่อเหมือนตาโตเขียนชื่อตาโตไว้แล้วนะแต่ว่าเขียนชื่อไปก็เท่านั้นถ้าเขาเอาไปนะ
เหรอ เดี๋ยวตามไปทวงฮะ
ไม่รู้ได้ไงล่ะ
นั่นแหละ
เฟอร์เรโรเหมือนกัน
สิงฝัน
<laughs>
<laughs> สวัสดีค่ะ นี่
นี่
โอ้โหนี่มาจากขอนแก่น
FC สวัสดีครับหมอ สวัสดีครับแม่
FC
แม่สบายดี
โอ้สบายขนาดนี้เดินให้วิวเลยนี่เป็นไงล่ะ
นะ
อ่าฮะ
นั่นแหละนะประมาณตีหนึ่ง
ค่ะ
เราไปเจอกันนะครับแล้วก็เราก็จะไหว้กันประมาณตี 1:15นะครับ
ทีนี้ อ่า ค่ะ
อาจจะนั่งรอเมาส์มอยกันไปนิดหน่อยนะครับ
ค่ะ
เพื่อความสนุกสนาน
โอ้ยดู
มีจุดประทัดนิดๆบาทซื้อมาแค่
มีด้วยมีด้วย
250 นัด
เออเออมีเคล็ดในการจุดประทัดอะไรมั้งไหม
ประทัดเนี่ยนะอาจารย์บอกว่าเป็นวัตถุมงคลที่เอาไว้ล้างพลัง
อืม
แล้วล้างพลังได้ ดีมาก
อืม
ปีต่อปี เพราะฉะนั้นทุกวันที่สมมติอย่างปีใหม่ไปแล้วอย่างนี้นะครับที่เขาจุดธรรมเนียมตามธรรมเนียมที่เขาจุดประทัดหน้าบ้านเนี่ยเพื่อล้างความเป็นอัปมงคล
อืมอืม ค่ะ
ภายในบ้าน
อืม
เพราะฉะนั้นทั้งปีเนี่ยก็จะประสบกับความเป็นมงคล
อ่า
ฉะนั้นในทางเคล็ดในทางฮวงจุ้ยเราก็จะใช้เคล็ดที่เป็นประทัดเนี่ยหลายอย่าง
อ่าถูกต้อง
เอาไปติดคานเพื่อระเบิดคานทำ
คุณสามารถทำได้นะเอาที่คุณดูอยู่เนี่ย
ใช่ ไปซื้อแต่ว่ามันเป็นประทัดเคล็ดไม่ใช่ประทัดจริงๆนะ
เออประทัดไม่อันเนี้ยเคล็ดคือ
มันจุดไม่ได้
มันไม่มีไส้แต่ว่ามันเป็นรูปลักษณ์ที่ท่านอาจารย์ประจุพลังไว้ให้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะพูดทั้งหมดเนี่ยเราหมายถึงว่าต้องมาบูชา
ไม่มีไส้ รูปลักษณ์ ใช่ มาบูชามาเช่าบูชาที่ห้องเคล็ดอาจารย์หมาหรือว่าที่ล็อบบี้เนี่ยนะ
ที่ถูกต้อง อ่ะ อ่ะ ใช่ค่ะ
ก็เอาไปติดคานได้
คือถ้าบางบ้านมีคานไงเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้ติดปิดฝ้าใช่ไหมแล้วมองเห็นคาน
ใช่ใช่ ใช่ก็ไปสลายคานซะ
หรือ เออ
หรือ อันเนี้ยป่าใช้
ปิดหัวปิดท้ายใช่ไหม
ติดหัวติดท้าย หัวท้ายหรือว่าจะกลางด้วยก็ได้แล้วแต่เรา
เอาที่สบายใจแหมมองขึ้นไปประทัดเต็มเลยนะ
นะ
สบายใจไง
สบายใจไงชอบแบบนี้เอาแบบนี้
<laughs> อ่าอ่า
และที่ป่าใช้นั้นมีอีก2อย่าง
ค่ะ
นะครับอย่างแรกคือ1พวง เอาแขวนไว้ในรถ
ก็แขวนไว้ตรงกระจกที่มองนั่นแหละ
กระจกหน้ารถใช่ เอาไว้กันอัปมงคลนะอุบัติเหตุอะไรเงี้ยที่มันรุนแรงเนี่ยมันก็จะ
เออ ค่ะ
หายไป
อือฮึ
รวมถึงโดนขโมยด้วยนะ
ขโมย
ขโมยรถอะการขโมยด้วย
ยังไง กำลังจะมาขโมยปุ๊บ
ตกใจเห็นประทัดตกใจ
<laughs>
มันเป็นเคล็ดมันเป็นเคล็ด
โอเค
เอาไว้กันขโมยได้ไว้กันอุบัติเหตุได้นะครับทำให้แคล้วคลาดปลอดภัย
อ่า อ่าฮะ ค่ะ
อีกอันหนึ่งง่ายแล้วก็สามารถใช้ได้ทุกบ้านก็เหมือนกัน
อืม
ในทิศใต้ของบ้าน
จ้า
เราวัดจากไทจีไปนะ
ใต้ถีบ้าน
หาทิศใต้ให้เจอ
เอาชั้นล่างนะ
ชั้นล่างก็ได้
ค่ะ
หาทิศใต้ให้เจอ
อือฮึ
เอาประทัด3 พวง
ก็ประทัดอันนี้แหละเคสเนี่ยแหละแต่ใช้ 3 พวง
แต่ว่าอันนี้แกะออกมาจากถุงนะแล้วก็ห้อยเป็นพวงๆเนี่ย3 พวง
เออเอามีใครไม่แกะบ้างเนี่ย
มาให้รู้เลยบางคนแต่บางคนเขาติดไอ้ติดระเบิดคานเขาไม่ได้แกะไง
เฮ้ยต้องติดต้องแกะ
เหรอ
ใช้เคสต้องแกะทั้งหมด
โอเค
ก็ต้องออกมาจากซอง
เอามาจากซองนะห้ามไว้ในซองนะ
คุณจะใช้งานเวลาจะกินข้าวแล้วต้องเอาออกจากถุงไหม
เออไม่ที่กินไม่ได้ใช่ไหม
ก็คือกินถุงเข้าไป ทีนี้เอามา 3พวง
ติดยากนิดนึงนะ
<laughs>
<laughs> ไม่หรอกปล่อยให้มันห้อยๆเออ
มันติดต รงที่เป็นพวงได้บางคนเขาก็ใช้เหมือนกับว่าตัวแปะ
ใช่ใช่ ตะขอ ห้อยไว้
ค่ะ
นะในทิศใต้เนี่ยเราก็เอาไปแขวนไว้3 พวง
3 พวงเลย
ก็ช่วยทำให้เกิดชื่อเสียง
โอ้ โด่งดังเหมือนประทัด
นี่เป็นตัวกระตุ้นเคล็ดชื่อเสียง
ค่ะ
เนี่ยพวกที่ทำออนไลน์ขายของเป็นอะไรพวกนี้อยากให้มีชื่อเสียงคนรู้จักก็ทำได้
อืม อ่า
อันนี้เป็นเคล็ดง่ายๆตั้งแต่เคล็ดดึกดำบรรพ์
ค่ะ
เราก็ใช้กันเป็นปกติ
แล้วก็เพิ่มเติมได้ไหม
ได้
ในเรื่องของอาถรรพ์ บางบ้านเท่านั้น
บางบ้านเท่านั้น
บางบ้านเท่านั้นที่ท่านอาจารย์จะพิจารณาแล้ว
อ่า
ถึงจะให้ใช้ไม่ใช่ว่าพอเรามาบอกแล้วไอ้เคสนี้เอาไปใช้เลยนี้เป็นอาถรรพ์ต้องบอกไว้ก่อนว่าอาถรรพ์เนี่ยต้องอยู่ภายใต้การดูแลของครูอาจารย์บอก
อ่า เอาไปใช้เลย มันจะได้ผลเพราะว่าอาจารย์เป็นคนมอบให้บอกให้ทำ
ใช่ ก็คือบางบ้านที่แบบว่ามันติดเงื่อนไขหลายๆอย่างป๋า
อ่า
ที่จะ ข้ามยุค
อ่า
เปลี่ยนยุค
อ่า
คือมันตกยุคอ่ะ
มันทำอะไรไม่ได้
ใช่
อ่า
แต่ต้องใจถึงมากๆจริงๆ
อ่า
ท่านอาจารย์ก็จะให้ใช้ประทัดจริงเนี่ยแหละ
ใช่
ตามเลิก
อ่า
ตามยามที่ท่านอาจารย์ให้ไว้
อ่า อ่าแล้วก็จุดในบ้าน
ไปเลยจ้า ห้อย
นั่นแหละ
โอ้ ทุก
ต้องยาวนะอันนี้ต้องยาวๆหน่อย
ห้อยคุณต้องห้อยลงมาน่ะจาก
เออ ชั้นสองมีกี่ชั้นก็ให้มันระเบิดตามชั้นไปเลย
ถ้าชั้นเดียวก็พอ
ฮะ
ถ้าชั้นเดียวก็ใช้
ใช้พวงเดียวพอ
ท่านอาจารย์จะกำหนดให้ด้วยนะว่ากี่ร้อยตับ
ไม่ต้องถือแต่ว่ายาวๆเขาจะใช้ยาวๆ
108 ดอก อะไรอย่างนี้ก็ใช้ยาวๆให้มา
นะ ก็มันก็คือเหมือนเคสแรกที่ป๋าบอกก็คือใช้เสียงประทัดเพื่อล้างอัปมงคล
แต่อันนี้จุดจริง
จุดจริงเพื่อเปลี่ยน เหมือนกับเปลี่ยนพลังในบ้านเปลี่ยนหัวใจบ้านทำให้บ้านเนี้ยกลายเป็นบ้านใหม่
อ่า ค่ะ
แต่ว่ามันจะมีอาถรรพ์อยู่ได้แค่1 ปี
มันก็ต้องทำทุกปี
เพราะฉะนั้น ทุกปีคุณก็ต้องจุด
อ่า
แต่ไม่ใช่ไปซีซัวนะบางบ้านเนี่ยดาวยุคเก่าดีกว่าดาวยุคใหม่นะ
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นถ้าคุณเปลี่ยนไปแล้วพลังมันจะไม่นิ่งแล้วคุณต้องเข้าใจด้วยคุณต้องมีความรู้มากพอ
เพราะว่าดาว แต่ละบ้านมันขึ้นอยู่กับพลังหน้าบ้านอีก
ใช่ใช่ใช่
ท่านถึงได้บอกไงว่าท่านอาจารย์จะพิจารณาให้ว่าบ้านไหนสามารถเปลี่ยนได้แบบนี้หรือไม่ให้เปลี่ยนแบบนี้
ใช่ นะ ใช่
ทีนี้พอวางบ้านเนี่ยถ้าฟังไว้ด้วยบ้านไหนที่เคยได้เคสนี้ไปแล้วท่านอาจารย์ให้ทำ
อ่า อ่า
แล้วทำทุกปี
ทุกปีครับ
ต้องอย่าลืมนะเพราะว่าถ้าลืมปีไหน
มันก็เหมือนกับตึกมันก็หมดอายุเลย
บ้านนี้จากที่กำลังก้าวหน้ามายุคนี้
ก็สะดุดนิดนึง
วืบ ย้อนกลับไปยุคเดิมเลย
เนี่ยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ยทุกปีก็ต้องโทรมาถามป่าว่าจุดวันไหน เขาก็จะถามเพราะว่าเขารู้ไงเขาอาจารย์ให้เขาทำ
ใช่ แต่ก็น่าจะมี
เขาจะทำเขาติดตาม follow ทุกปี
ไม่กี่บ้านหรอกเนาะ
ใช่ใช่
ก็อันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคที่ท่านอาจารย์นำมาใช้
เป็นปกตินะ
ค่ะ
อันนี้ก็เอาสนุกสนุกเอาแค่นี้แหละแล้วเดี๋ยวให้เขาไปอาบน้ำอาบท่ากันให้เสร็จแล้วเราเจอกันอีกทีหนึ่ง
อืม
ประมาณตอนตี 1นะเดี๋ยวทีมงานก็จะไปไม่รู้ตื่นหรือเปล่านะ
ค่ะ ตื่นสิต้องตื่นต้องโทรตามกันนะสัญญา
<laughs> ลุกไม่ทิ้งตี 5เขาไปไหนกันหมด
<laughs> อ๋อไม่หรอกต่อให้เราไม่ตื่นเดี๋ยวท่านอาจารย์ก็โทรมา
เดี๋ยวเขาก็มาปลุก เดี๋ยวไปเจอกัน
อ่า
ตอนตี 1นะครับก็ไปไหว้เทพเจ้าไฉสิงเอี๊ยะกันแล้วก็
อ่า
พรุ่งนี้นะครับอย่าลืมนะทุกคนเลยนะไม่ใช่เฉพาะคนที่นอนที่เมื่อกี้มีคนมาถามเขากลัวว่าเขานอนเต็นท์แล้วเขาจะไม่ได้สิทธิ์
ค่ะ พันดามาไปได้
ไปฮวงจุ้ยสัญจรคือไปได้หมดเลยนะคุณจะนอนเต็นท์นอนที่บ้านได้หมดเลยนะครับ
ค่ะ อืมอืม
9 โมงนะครับ9 โมงมาเจอกันที่ล็อบบี้นะครับไม่เกิน
ค่ะ
9:30 นเราจะเริ่มออกเดินทางนะครับ
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นมาได้เลยไม่ต้องลงทะเบียนนะครับเดี๋ยวค่อยมาลงทะเบียนที่หน้าที่ล็อบบี้เอา
ค่ะ แล้วส่วนทางบ้านถ้าไม่
ไม่ได้มาก็เสียใจด้วยไม่รับ
ได้มา
walk in
ไม่รับ walk in
ก็ดูไลฟ์ไปเป็นตอน
ก็จะไลฟ์ให้เป็นช่วงๆแล้วกันแล้วก็จะบันทึกไว้ให้เป็นออกรายการเวอร์ไวบ้างอะไรบ้าง
ครับ นะก็เป็นน้ำจิ้มไป
จ้ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันอาบน้ำแต่งตัวก่อน
โอเค
เพราะว่าต้องนางงาม2 คนนี้ต้องใช้เวลาประมาณทั้ง2 ชั่วโมงกว่าจะแต่งตัวเสร็จ
ที่ต้องไปเปลี่ยนอีกชุดหนึ่งนะเนี่ย
เดี๋ยวไม่ต้องทำผมตีกระบังอีกเอา
<laughs> เออมัดแกละมัดอย่างนี้
<laughs> มันแกละ
เอออ่ะ
งั้นเดี๋ยวเจอกันนะครับวันนี้ไปก่อน
ค่ะค่ะ จ้ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สาละหมดแล้วหมด